เวลานาทีนั้นน้อยนิด อาจต่อตัดชีวิตหมดได้ ความพร้อมมั่นในจิตกุศล วันพรุ่งดีหรือร้าย จึงต้องเตรียมตัว ทำทานแบ่งปันให้เกิดบุญ หนุนส่งคอยเจือจุน ชาติหน้า มากมิตรเหล่าสกุล รักใคร สมบัติมีทั่วหล้า รวยด้วยบุญบารมี